มันยังมีปฏิกิริยานะครับเพื่อปรับปรุงนะครับ เพื่อปรับปรุงนะครับนั่นก็คือเป็นการปรับปรุงโพลิเมอร์เราเรียกว่าปฏิกิริยา polymerization นะครับเราเรียกว่าเป็นปฏิกิริยา polymerization เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2แบบนะครับนั่นก็คือแบบควบแน่นแบบเติมนะครับแบบควบแน่นกับแบบเติมนะครับ conditional นะครับ polymerization และ addition polymerization ถ้าเป็นการควบแน่นเนี่ยนะครับมันจะเกิดจากอะไรครับเกิดจากนะครับการเอาโมโนเมอร์ นะครับการเอาโมโนเมอร์ ที่มีหมู่ฟังก์ชันนะครับ มากกว่า 1 หมู่ นะครับมากกว่า 1 หมู่นะครับ ทำปฏิกิริยากับโพลิเมอร์นะครับทำปฏิกิริยา กับ โพลิเมอร์ นะครับทำปฏิกิริยากับโพลิเมอร์นะครับนะครับและนะครับได้สารที่มีโมเลกุลเล็กนะครับได้สารมีโมเลกุลเล็กๆนะครับอันเนี้ยเราเรียกว่าเป็น polymerization แบบควบแน่น นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเติมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเติมเนี่ยนั่นหมายความว่ามันก็คือเกิดจากอะไรครับ เกิดจากนะครับนะครับเกิดจากเอาโมโนเมอร์เนี่ยนะครับ โมโนเมอร์ นะครับที่มีพันธะคู่ระหว่างอะตอมของคาร์บอน มีพันธะคู่ระหว่างอะตอมของคาร์บอนนะครับนะครับไปทำปฏิกิริยานะครับ นะครับปฏิกิริยานะครับนะครับกับคู่โพลิเมอร์ นะครับกับคู่โพลิเมอร์ แล้วเกิดอะไรครับเกิดเป็น โพลิเมอร์ขนาดเล็ก นะครับเห็นไหมขนาดเล็กนั่นเองปิ้งปองนะครับเห็นไหมแค่นี้เองนะครับนั่นก็คือแบบเติมนะครับกับแบบควบแน่นนะครับอันนี้ก็คือปฏิกิริยา polymerization นะครับปฏิกิริยา polymerization นะครับนะครับทีนี้โอ้โหนะครับโพลิเมอร์ยังไม่หมดอยู่แค่นี้ยังมามีเรื่องของพลาสติกอีกนะครับนะครับพลาสติกนะครับเด็กๆดูนะครับ